ตามมัน
10 นิ้วมโน
โอ้10 นิ้วด้วยแม่10 นิ้วมโน
10 นิ้วมโน 10 นิ้วมโน สัมโมทนี
นี่ครูเลยเนี่ย
เสียงแหบนะมึงอะ ก่อนซะมั่ง
งานเยอะเขาไหมขา
แม่เขาไม่ได้เสียงแหบนะเขาเสียงเฮี้ยนะ
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละ
งานเยอะ
อ่ะ10 นิ้วมโน
เสด็จแม่เอาซะหน่อย
10 นิ้วมโน
โอ้
อ่า
สัมโมทนี สัมโมทนี
ร้องต่อสิ
เอาทำนองก่อนเอาทำนองมาก่อน
อ่า
10 นิ้วมโน สัมโมทนี
เนี่ย
อ่า
มันจะออกเหมือนละหมาดหน่อยแม่
เอาแม่เอาแม่สู้เขาแม่สู้เขา
แล้ว แล้วทำไมต้องให้สอน
กูว่าแม่กูกลับไปนอนละเมอว่ะ
นี่ดี นี่ดีว่าเมืองไทยเลยนะเนี่ย
สัมโมทนี
10 นิ้ว พนม
เอาจบไป10 นิ้ว 10 นิ้วมโน
มโน
สัมโมทนี
สัมโมทนี
ครับ
10 นิ้วมโน สัมโม ทนี
เออ
ยากกว่าร้องเพลงฝรั่งอีก
ด้วยสุนทรียรส
ด้วยสุนทรียรส
เจ๊คิมอวยพร เป็นกลอนสด
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด ฮะ
เริ่มเกลียดกันบอกแล้ว
ให้ท่าน ทั้งหมด สุขสันต์
ให้ท่านทั้งหมด สุขสันต์ ใคร มาชม คืนนี้ ให้เป็นเศรษฐี ทั่วกัน
โอ้โห แม่สุดยอด นี่
งานอีเวนต์ก็ไม่จ้าง
ไปเลย
อ่ะ
แม่อยู่
เออ
มึงออกไปเลย
กูอยู่นี่จะไปไหน